ฮะ เฮ้ย ฝ่าบาท ฝ่าบาทเป็นอะไรไหมพะยะค่ะ บาดเจ็บหรือไม่ สนมรักทั้งสอง พวกเจ้าสองคนช่างมีอารมณ์สุนทรีนัก ทิ้งให้ข้าเหี่ยวแห้งอยู่ในห้องคนเดียว พวกเจ้ากลับสนุกสนานกับการต่อสู้ ไม่เห็นหัวข้ากันแล้วหรือไง ข้าฝ่าบาท โปรดอภัยด้วย กระหม่อมผิดไปแล้วพะยะค่ะ คืนวันต่อมา เรียนฝ่าบาท หม่อมฉันพาสนมหนงมารับใช้ฝ่าบาทพะยะค่ะ รีบเข้ามารีบเข้ามา ฝ่าบาท ฝ่าบาทนี่เป็นสุราที่กระหม่อมหมักเองพะยะค่ะ กระหม่อมขอคารวะฝ่าบาทหนึ่งจอก ขอให้ฝ่าบาททรงพระพลานามัยแข็งแรงร้อยปีพะยะค่ะ สนมหนง ช่างมากความสามารถไม่เพียงเต้นรำ ยังหมักสุราเป็นอีกด้วย ช่างเป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่หายากนะ กึ้ง อึกอึกอึก นี่เป็นสุราอะไร ทำไมถึงรสชาติแปลกๆ ทูลฝ่าบาท เป็นสุราที่ใช้ลูกหนูที่เพิ่งเกิดใหม่มาหมัก ซึ่งเป็นของเลื่องชื่อที่หมู่บ้านของกระหม่อมพะยะค่ะ คือคือ ฝ่าบาทเป็นอะไรไปพะยะค่ะ หรือว่ารีบดื่มเกินไป เออ ไม่เป็นไร สนมเซียวบอกว่าฝ่าบาทเบื่ออาหารในวัง วันนี้กระหม่อมจึงเข้าครัวทำอาหารบ้านเกิด สองสามอย่างให้ฝ่าบาทได้เปลี่ยนรสชาติบ้าง เยี่ยมเลย ข้าชอบอาหารพื้นบ้าน รีบนำเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอะไร ขอแค่รีบล้างรสชาติแปลกๆนี้ออกไปก่อนเป็นพอ ยกเข้ามา ตึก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  โห ว้าว ข้าขอดื่มน้ำแกงล้างปากก่อนแล้วกัน ฝ่าบาทเลือกได้ดีทีเดียวพะยะค่ะ จานนี้เรียกว่าซุปหนิวเปี้ย ปรุงจากหญ้าที่ยังไม่ได้ย่อยในท้องวัว สรรพคุณช่วยล้างพิษแก้ร้อนในพะยะค่ะ อ้อมอ